ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ แบรนด์เด็กเหน่อ
แบรนด์เด็กเหน่อฉายา ยายสั่งมา แม่สั่งเก็บ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับไม่ธรรมดา
โอ้ชอบลีลาท่าทางกันเหลือเกินแม่เอ้าคู่ต่อสู้เขาเป็นใครครับเพื่อน
คู่ชกของเขา มีจำนวนผู้ติดตาม สองจุดสอง ล้านเท่ากัน
ว้าว
ยินดีต้อนรับ บีมจากช่อง BBBT Channel
เย้
BBBT Channel ฉายา บีม บี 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 ที แม่ไม่สั่ง แต่น้องให้ลุย
โอ้ยบรรยากาศค่อนข้างจะสนุกสนานครับ ฟังฉายาแล้วขนลุกขนพองครับคุณโจ
ครับ
เล่าที่มาที่ไปหน่อยครับคุณโจครับแฟนๆก็จะได้รู้จักครับนี่กรรมการสีมาทิพย์คีรีครับบนเวที
โอ้ เดี๋ยวนะ คู่นี้ก็
คู่
ยายสั่ง
คือ
ที่
มาแม่สั่งเก็บอะพี่
นี่ครับ
อ่า
โจมายังไงเออ
อ๋อแบรนด์นี่แบรนด์เด็กเหน่อนี่ฝั่งขาวนะ
เออเออ อ่า ครับ
จริงๆเนี่ยเขาเป็นเอ่อสายเกรียนๆกวนๆนะเขาเป็นลูกแบบว่าติดแม่กับยายอะไร
ครับ อ่า
อ๋อ
เงี้ยแล้วเขาทำคอนเทนต์กวนแม่กวนยายแล้วถ่ายคลิป
อ่า
เออ
ดังเลยมีความธรรมชาติมีความอะไรเงี้ยแล้วเสียงเขาเหน่อไงเขาเลยเป็นแบรนด์เด็กเหน่อ
โค้ชนั้นด้านนอกนั้นระดับนักมวยระดับเยาวชนทีมชาตินะครับโค้ช
แล้ว
ดอนฮวนครับอ่า
คุณฮวนนะดอนฮวนนะครับ
แล้วก็เป็นนักสร้างทีมไอดอลไฟ
ดอนฮวน
อ่า
สายราชบุรีแถบนั้นน่ะ
ครับอ่า
แถบของเขาหมดคราวที่แล้วเนี่ยเอ่อหัวกลวยเออเขาทำหัวกล
ของเขาหมดใช่ไหมฮะ อ๋อ
<laughs>
วยได้แชมป์นะเราชกดี
อ่าอ่า
อืม
ชกเฮ้ยหัวกลวยมันออกกวนๆเหมือนมิสเตอร์บีนน่ะเออเขาทำจนหัวกลวยแบบชนะเลยนะแล้วชนะสวยงามด้วย
ครับ อ่า อ่า อ่านี่คือที่มาที่ไปแบรนด์เด็กเหน่อนะครับ
ใช่และ
เหน่อก็ราชบุรีอ่าฝั่งตรงข้ามมั้งครับเป็นยังไงฮะ
วันนี้ วันนี้จะมาเอาเส้นสองหรือเปล่าอ่า
ครับ
ครับ
นะฝั่งตรงข้ามนี่ก็
บีม
บี บี ที ที
บีมนะคนนี้ก็
บีบีที อ่า
บีมเนี่ยเขาเป็นคนเรียบร้อยนะเป็นคนน่ารักมากแล้วเขาซุ่มซ้อม
ครับ
แทบ
อืม
แทบไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงแต่ผมรู้ว่าทีมนั้นนะแข็งแต่ทีมเนี้ยซุ่มเลย
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวติดตาม
ครับสองบอครับวันนี้ครับบอแบรนด์หรือว่าบอบีม
นี่อดีตแชมป์โลกครับเจ้าส้มซ่านะครับส้มซ่านี่เป็นสตาฟโค้ชนะครับนี่แชมป์โลกมวยหญิงคนแรกนะครับ
นี่
แซม
แซม
นี่ดู
สัน
สันนะครับ
ครับเอนะครับ
อ่าลูกศิษย์ของแซมสันตอโบมาศนะครับ
อ่ะโอ้
แซมสันตอโบมาศอยู่ข้างล่างนะครับเอาแล้วครับสนุกแล้วครับคุณโจ
เอาโอ้โห เอาครับเห็นไหมครับ แม่ ดอนฮวนสั่งลุยยกแรกแล้ว
โอ้ด้านล่างนี่มวยหญิงแชมป์โลกคนแรกนะครับคุณโจครับ
โอ้โหครับ
เป็นสตาฟพี่เลี้ยงทางด้านของบรีมนะครับ
นี่ครับโอ้อย่าหลบ
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กรรมการบอกว่าคู่ต่อสู้หันหลัง <laughs> อย่าไปไล่ต่อยไม่ได้นะครับ
ครับ
โอ้โหเครื่องร้อนจริงๆครับแบรนด์
นะครับ แล้วก็
วันนี้ครับแม่คุณยายคุณแม่มาดูด้วยครับต่อยโชว์ยายต่อยโชว์แม่ครับ
ต้องอย่าหลบ
แหมอย่าหมุนรอบตัวเองครับอย่าหมุนรอบตัวเองครับ
อ่ะปล่อยให้บีมเดินมาบ้างครับ แม่บีมนี่มาแบบนิ่งๆครับนิ่งๆสิงห์วังชาครับแบบนี้
เอาครับ น่ารักดีครับคู่นี้เฉพาะฉายานี่ก็น่ารักแล้วครับผมว่าห้าสิบ ห้าสิบครับอยู่ที่ความแม่นแล้วนะครับคู่นี้อ่า
นี่ครับอ้าวครับ
อยู่ที่ความแม่นครับคุณโจอ่าเอาละครับ
แอบบีมได้หนักนะ บีมได้หนักนะ เบสิกอาจจะไม่สู้แต่ว่าได้หนักครับรอสวนครับ
อ่า อ่า
นะ รอสวน
นวมนวมอาจจะสลับสีสลับมุมบ้างนะครับดูสังเกตตรงกางเกงก็แล้วกันครับคุณโจ
นะ ครับ
บางทีบางครั้งชื่ออาจจะสลับมุมกันอยู่นะครับอ่า
นี่
ชกไปยิ้มไปครับ
ครับ
โอ้เริ่มหายใจยาวแล้วครับแบรนด์เพราะว่ายกแรกช่วงแรกๆนี่เดินลุยเดินใส่ครับ บีมตอนนี้น่าจะเริ่มตั้งตัวได้แล้วครับ
โอ้โห
เริ่มจะมาแล้วครับเริ่มจะลุยเข้าหาแบรนด์แล้ว
โอ้เอาแล้วครับ จับทางกันแล้วอย่า
โอ้โห
หันไปมองพี่เลี้ยงครับบีมโอ้โหเจอหมัดขวาครับเต็มๆแบรนด์ยังไม่เป็นไรครับ
อ้าวแบนกับบีมบีมกับแบนชอบไหนครับ
อ่า
อ่าสองบอครับบอบีมบอแบรนด์ครับบอบีมบอแบรนด์ครับ
อ่า อ่า กรรมการเสมาบนเวทีครับ แม่กรรมการวันนี้ไอดอลไฟนี่หล่อทุกคนครับคุณโจ
รอครับต้องใช้มืออาชีพนะ
อ่า นี่ครับมีถุงมือมีหูกระต่ายเรียบร้อยนะครับนี่เป็นการยกระดับไปด้วยนะครับ
ครับ
ยกมาตรฐานของการตัดสินนะครับ แม่แต่ว่ากรรมการนี้ต้องเข้าจังหวะดีๆนะครับคุณโจ
ใช่ครับ
อ่าเข้าจังหวะไม่ดีนี่อาจจะโดนลูกหลงเลยครับ
เมื่อ มั่ว เขาเรียกนักมวยมั่วได้กรรมการห้ามมั่ว
อ่า อ่า
นะครับ ดอน
ไปดูภาพช้ากันเลยนะครับ โอ้ช่วงก่อนเลยนะครับในช่วงแรกของแบรนด์ครับบีมยังไม่ทันตั้งตัว โอ้ก็กว่าจะตั้งตัวได้นี่ก็โดนไปหลายขนาดแล้วครับ เดินไล่เดินลุกเดินใส่อย่างเดียวเลยครับมีหันหลังครับแม่มีเคาะด้วยครับ <laughs> หมัดนกกระยางจิกครับแบบนี้
นี่ครับ โอ้ยดีว่ากรรมการขวางจังหันหลังแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต่อยมวยนี่ต้องอย่าหันหลังนะครับโดนหมัดแล้วหมุนรอบตัวเองนี่อันตรายครับ
ใช้สายยันครับแล้วก็ขวาตามครับบีม หลังจากเริ่มตั้งตัวได้ครับเริ่มจะเดินเอาคืน โอ้โหนี่ยังเกาพระเอกเกาหลีมาต่อยเลยครับพี่นกครับ
ครับ
หล่อเท่จริงๆครับ
อ่ะก็แน่นอนนะครับน้องๆนี่เป็นเน็ตไอดอลทั้งนั้นนะครับ ยายสั่งมาแม่สั่งเก็บนี่แม่สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่นคนนะครับ
ครับ
โอ้ส่วนทางด้านของบีมีเก้าแสนสองครับคุณมารุตครับ
บี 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 ที แม่ไม่สั่งแต่ว่าน้องให้ลุยนะครับ
โอ้ โหฉายาแต่ละคนนี่น่ารักมากครับ อ่ะแต่แน่นอนครับสาวริงเกิลน่ารักกว่าครับคุณบอมคุณโจครับ
อ่าแน่นอนครับ
อ่าขอบคุณสปอนเซอร์ซะหน่อยครับ
ก็ขอบคุณนะครับ Total ครับเครื่องมือช่างคุณภาพครับ Beat Active ไบเทคบางนาบริษัทไทยไฟท์จำกัด Manly สกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ชายทั่วไป Rise by MyMateNate Raja อุปกรณ์มวยดีที่สุดในสังเวียนนะครับแล้วก็ Original Studio ครับ
แม่ระดับแชมป์โลกหยิมมาเป็นสตาฟเทรนเนอร์ครับ แซมสันต่อบัวมาศนะครับอ่ะไปบนเวทีกันต่อครับเชิญครับ
นี่ฮะ ยกสองเปิดเลย โอ้
อ่ะกอดไว้ก่อนครับแบรนด์อ่าใจเย็นครับใจเย็น
อ่าใจเย็นใจเย็น
แย่ต้องแย่ชกต้องชกครับไปเลย อีมัดแกละน่ารักจริงๆครับบีมโอ้ยบวกหมัดครับแบรนด์
อ่ะต้องเรียนนะว่าเป็นน้องๆไอดอลเน็ตไอดอลคนรุ่นใหม่ๆนะครับแฟนคลับเขาเยอะนะครับอาจจะไม่ถนัดถนีมากนะครับ
ครับ
บางคนนี่ใครแรกครั้งแรกเลยนะครับคุณโจครับ
ชกครั้งแรกครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
อ่าใช่ครับ
มีเวลาซ้อม ห้า เดือนนะครับ ไม่เกินนั้น
ก็ต้องว่าก็ต้องทุ่มเทนะครับทั้งแรงกายแรงใจเลยครับทั้งห้าเดือน
ครับ ครับ
เพื่อวันนี้เลยครับ
ครับ
โอ้โหหมัดเคาะนี่ไม่ได้นะครับแบรนด์ พยายามจะต่อยขวาแต่ว่าต่อยไม่ถึงครับบีม มาแล้วครับโอ้โหโดนหมัดขวาเบียการครับแบรนด์
เอาครับเอาครับทิ้งขวามานะครับ
เอาแล้ว
ซึมไปเหมือนกันครับต่างคนต่างโดน อ๋อครับโดนซ้ายเข้าไปครับ
แม่ขวายังไม่เข้านะครับบีม เหมือนเริ่มจะ หมดแรงหรือเปล่าครับ แบรนด์เด็กเหน่อ
อยู่ที่ความแม่นนะครับอยู่ที่โอ้โหโดนขวาเข้าไปครับต้องนับเลยนะครับกรรมการเสมาต้องนับขาสั่นเลยนะครับโอ้โหโดนทิ้งขวากันไปเต็มๆครับคุณโจ
ดู
โอ้จะร่วงก็ไม่ร่วงนะครับ
ครับ เราต้องดูต้องดูสติฮะ
ฮะ
ใจเย็นนะครับ
นี่เป็นการเซฟนะครับทำดีมาตลอดนะครับแต่ว่าโดนขวาบวกทีเดียวนะครับ เอาครับขายังสั่นอยู่เลยครับคุณโจก้าวออกหรือเปล่าครับ
ต้องระวังนะครับ
ก้าวออกหรือเปล่าครับนี่ครับ ต่างคนต่างจ้องเอาโดนขวาทีหนึ่งไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวครับ
ต้องระวังต้องเซฟ โอ
โอ้โหนี่แหละครับเผลอไม่ได้ครับ
้
โอ้แรงหมดหรือเปล่าครับแบรนด์เด็กเหน่อ
ทีเดียว โอ้
ลูกศิษย์ของอาจารย์ฮวนครับโดนแล้วนะครับ
โอ้
โอ้เห็นชัดครับพลังงานหายหมดเลยครับตอนนี้ แม่เวทีนั้นเวทีนั้นยังมาตรฐานอยู่ครับแต่ว่าพื้นเวทีอาจจะเอียงครับตอนนี้
โอ้ พักโอ้โห โอ้โห
เดินเข้ามุมแบบขาลอยๆครับ
โอ้
เราต่อยเน้นๆเขามีอาการเห็นไหม
เรายืนแบบเมื่อกี้นะ
เราต่อยเน้นๆเห็นไหม
ยืนแบบเมื่อกี้แล้วต่อยนะ ฟังฟัง
เขามีอาการแล้วเห็นไหม
ขาอย่าตก หายใจแรง
ไปชมภาพช้ากันนะครับ โอ้โห สุ่มซ้อมมานะครับบีมนี่ต่อยหมัดเน้นนี่ครับแบรนด์เด็กเหน่อนี่โดนตอนแรกๆนี่ก็เริ่มจะไปไม่เป็นเลยครับบวกกับปั้นเต็มๆครับลูกนี้
นี่ครับ โดนดอกนี้ดอกเดียวครับโอ้โหคุณมารุตครับ
ยืนซึมเลยครับ
หยุดเลยนะครับ ปังเข้าไปครับขวาบวก
แต่ต้องชมจิตใจนะครับไม่ยอมทิ้งตัวนะครับแบรนด์เด็กเหน่อครับหมัดขวาลูกนี้นี่เต็มๆหน้าเลย
แม่กะจะทิ้งขวาตามแต่ว่า ขวา สวนกลับมาโดนก่อนนะครับ
นี่ตามเข้าไปนะครับหลังจากโดนนับแล้วนะครับ
นี่ครับ
ต้องขอบคุณ Total เครื่องมือช่างคุณภาพ Beat Active ไบเทคบางนาบริษัทไทยไฟท์จำกัด Manly สกินแคร์เรียบง่ายเพื่อผู้ชายทั่วไป Rise by MyMateNate Raja อุปกรณ์มวยที่ดีที่สุดในสังเวียนและก็ Original Studio ครับ ผู้ชนะนะครับยกหนึ่งยกสองครับ Total ครับแจกจี้ทองฝั่งเพชรครับ มูลค่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับรวมมูลค่ารางวัลวันนี้มากกว่า
ครับ
ห้าแสน บาทนะครับ
แฟนๆอย่าหนีไปไหนครับลูกชายพี่เท่งเถิดเทิงก็มาร่วมในสังเวียนนี้ด้วยนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆครับรายการวันนี้ เป็นคู่ที่เท่าไหร่คุณมารุต
คู่ที่หกครับ
คู่ที่หกนะครับน้องโงเฮงนะครับ
น้องโงเฮงครับ
ลูกชายของพี่เท่งเถิดเทิงนะครับ คุณพ่อมาด้วยนะครับ มีทั้งอาบูบูอาตุกกี้ตามมาเชียร์ด้วยครับ
อ่าลืม
ยากัดฟันหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่าต้องสวมนะครับ แม่ทีมงานระดับทีมงานของตอบัวมาศทั้งนั้นนะครับทางด้านของ
ได้ของบีม บีบีทีครับครับ
บรีมนะครับ เอาครับ
ฟื้นแล้วครับ
จะจะหยุดได้หรือเปล่าเอาครับเดินสาวแล้วครับคุณโจ
ครับแม่
โอ้ย
โอ้โห คนอาศัยความหนัก
โอ้โหต่างคนต่างแลกต่างคนต่างโดนแล้วครับ
เอาครับ
แบรนด์ก็จะเอาคืนครับเอ้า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 ใจเย็นครับ
ระวังแล้วยา
อาจจะห้ามยากหน่อยนะครับกรรมการ ต้องเร็วต้องแรงต้องคล่องครับ หูอื้อตาลายหมดแล้วครับตอนนี้ เวทีมันเป็นยังไงเวทีไอดอลไฟเป็นยังไงคุณโจมาตรฐานดีนะ
ดีครับ
แต่ว่าพื้นเวทีอาจจะไม่เท่าตอนนี้เอียงเอียงมึนมึนงงๆครับเจอหมัดเข้าไป
แต่ว่า ก็ อ่า ใช่ไหมตอนนี้ผมว่าสองคนนี้เขา
โดย
นะหมดกับหมดกว่านะเขา
<laughs>
เขาแต่พยายามยืนสู้นะด้วยหัวใจนะ
ครับอ่า
ครับ โอ้ นะครับ
นี่ครับครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายครับต้องมีบ้างครับ
เนี่ย
อ่า
จะออกทุกทีต้องต้องเน้นแล้ว
เอาเอาแล้วครับอยู่ที่สติแล้วครับตอนนี้คุณโจ
นะครับ ครับ ครับ
พอๆกันแล้วครับพอๆกันแล้วครับดูว่าใครจะเป็นลมก่อนครับแม่อย่าไปหันหลังให้ครับอย่าไปหันหลังให้
เอาละครับ ใจเย็น
โอ้โหแทบจะว่ายน้ำเลยนะครับแบรนด์สิงห์เนอร์ โอ้โหหมัดขวาไม่ถึงครับบีม มาแล้วครับหนึ่งสองตอนนี้แบรนด์เด็กเหน่อเป็นยังไงครับโดนต้อนเข้าที่มุม รวมหมัดชุดไหมบีมมีแรงไหม อ้าวกลายมาเป็นแบรนด์อ้าวเจอซ้ายของบีมครับอ้าวโอ้แทบจะร่วงครับบีม
อ้าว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  แม่มาอยู่หน้าผู้บรรยายนะครับเกียนไปเกียนอยู่ด้วยนะทั้งคู่แล้วครับ
โอ้หายใจยาวครับบีม BBBT Channel ครับ อ่าต่างคนต่างมองหน้าครับ
อ่าขออนุญาตขออนุญาตดึงลมหายใจก่อนครับซ้ายกระแทกแย็บ
สูดออกซิเจนเข้าปอด
บีมทิ้งขวา
โอ้โหมีอาการครับบีมมีอาการครับเจอมาซ้าย โอ้โหต้องกอดเลยครับตอนนี้มือเป็นตุ๊กแกเลยครับ บี บี บีที
อ่า
Channel
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แบบมีความสุขแล้วครับลุ้นครับ รอบข้างรอบเวทีก็ลุ้นกันหมดแล้วครับหมดยกครับ
โอ้โห โอ้มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ แรกๆนี่ใส่กันดีใส่กันมันจริงๆครับแลกกันไปแลกกันมา แบรนด์เด็กเหน่อก็พยายามอยากจะเอานับคืนเลยครับก็หวิดจะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าบีมนี่โดนไปก็มีอาการแต่ว่าอาศัยลูกกอดครับ หมัดขวาของบีมนี่ยาวกว่าครับโดนก่อนนะครับ
ไม่เคยเป็นอันธพาลแต่ถ้ามึงต้องการกูได้หมดไอ้พวกที่แม่งทำปากเก่งพอเจอกูจริงทำหัวหด
แยบซ้าย แล้วเดี๋ยวดูนะครับจังหวะที่บีมโดน
เอาสุดไม่เอาทรงกูพูดตรงๆมันเป็นกฎเพราะเกมเนี้ยกูเป็นทั้งตุลาการเป็นจำเลยและเป็นโจทก์
โอ้โห นี่ครับแทบจะหันหลังหันหน้านี่หันไปไม่ถูกเลยครับ
กูซ้อมกันมาเป็นปีเพื่อสู้ไม่กี่นาทีเงินทองกูก็ไม่รับกูชกเพื่อให้สังคมดีชื่อเสียงที่กูสั่งสมมาผ่านเวลาเป็นแรมปีวันเนี้ยกูขอใช้มันเป็นเดิมพันบนเวทีจะโดนซัดไปกี่น็อกจะรับไม่พักจะลุกขึ้นสู้เดินหน้าฉัน
นี่ครับตอนนี้เหลือแต่ใจเลยนะครับบีมครับ สวนหมัดมาช่วงนี้เข่าอ่อนไปเองนะครับไม่ได้โดนอะไร
with the gut with the heart จนกระปั้นกูถูกชูจะแจ็บจะฮึกจะอัปเปอร์คัตก็มาดิครับมาให้ move จะสู้แบบไวไลให้เด็กมันจำไว้กูโคตรคูล
นี่ครับยังคว้า คอแบรนด์เด็กเหน่อนี่มากอดไว้ก่อนครับ นี่จังหวะนี้ครับตาประสานตาครับโอ้โหใจประสานใจครับ แม่เวทีนี้มีแต่คนสวยคนหล่อครับวันนี้
คนรุ่นใหม่นะ
ครับ
ให้คนรุ่นใหม่ได้มาดูกีฬานะครับดูความบันเทิง
โดยเฉพาะมวยครับ
ใช่ แล้วก็มาเชียร์เพื่อน อ่า มาเชียร์ไอดอลที่เรา
ครับ
ที่เราชื่นชอบนะครับ
แน่นอนครับคุณโจคนที่เล่นกีฬานี้ต้องมีไอดอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนนะครับ
ใช่ครับ
สมัยก่อนก็ต้องดูพี่ตุ๊กปิยพงษ์ลูกไขว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นนักตะกร้อก็ประเภทพี่ปานสุรัตน์ณเชียงใหม่วิรัตโพม่วงเตะตะกร้อครับมวย
ครับ
อา
ก็เหมือนกันครับ
ครับ
มวยก็ต้อง
นอกจากมีดีเซลมีสามารถแล้วก็นี่ครับรุ่นใหม่ๆครับ
ครับ
เขาเจริญรอยตามครับแน่นอนครับน้องๆเหล่านี้ก็นำไปฝึกฝนแล้วก็ต่อยอดได้นะครับ ข้อสำคัญรายการนี้นำรายได้ทั้งหมดไปให้กับการกุศลด้วยครับมอบอุปกรณ์กีฬา
ครับ
หลายๆค่ายหลายๆจังหวัดก็ได้รับผลผลิตต่อยอดไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ เราทำมวยครับต้องกลับมาส่งเสริมนะครับ
ฮะ ครับ
กีฬามวยไทยของเราเนี่ยแหละครับ
ยกที่สี่เลยครับ
โอ้โหยกสุดท้ายครับ ดูว่าทั้งสองนี่จะ โอ้
จะลงเอยยังไงนี่ยังดูไม่ออกครับ
เหลือแรงกันแค่ไหน
เรียนย้ำว่าเป็นครั้งแรกของทั้งคู่นะครับแฟนๆครับอาจจะไม่ใช่มืออาชีพนะครับแต่ว่ามาด้วยความ
ใช่ครับ
ความตั้งใจที่อยากจะเป็นนักชกแหละครับ
ครับ นะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ลงนวมกันมามากพอเนาะ
ฮะ
เพราะว่ามีเวลาน้อยนะครับ
ก็อาศัยใจเลยครับวันนี้
โอ้โห
นักมวยทั้ง หมดโอ้ยเจอหมัดไปมีอาการครับบีม
วิ่งเอาหมัดชนแล้วครับวิ่งเอาหมัดชนแล้วครับคุณโจวิ่งเอาหมัดชนเข้าไปเอา
โอ้โหเอาแล้วครับ
พยายามจะเร่งขึ้นมา
เฮือกสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายแล้ว
โอ้ยบีมบีบีทีนี่อาการไม่ค่อยดีครับ อ้าวแต่ว่ายังกัดฟันสวนครับแบรนด์เด็กเหน่อต้องระวังด้วยนะครับ ทะเลทลาเข้ามานี่โดนไปแล้วนะครับในยกที่สอง
ผมไม่ห่วงทั้งคู่ผมห่วงกรรมการครับ ผมห่วงกรรมการครับคุณโจ
ครับ
เข้านี้ต้องมีจังหวะเลยนะครับ
ครับ โอ้
กรรมการนี่ห้ามไทยไฟบ่อยยังมีจังหวะครับเจอไอดอลไฟนี่ต้องระวังครับ
ครับ เพราะว่า
กรรมการเนาะโดนน็อกนี่ไม่มีรางวัลนะครับนักมวยชนะน็อกนี่มีรางวัลพิเศษโอ้
อ่ะ
เอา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 
ยโอ้ยโอ้ย
อ้าว
อ่า
โอ้โหยืนคอตกเป็นไก่หงอยนะครับบีมเมื่อสักครู่ เดินเข้าไปครับแบรนด์เด็กเหน่อ
เอาครับเอา มา
อ้าวต่างคนต่างโดนครับอยู่ที่ใครจะอึดกว่ากันแล้วครับตอนนี้
ตะแคงข้างแล้วรอสวนนะครับทางด้านของพรีม
โอ้โหหน้าเขียวปากเขียวไปหมดแล้วครับทั้งคู่เอ้า โดนหมัดซ้ายแยบซ้ายเข้าหน้าหมายเฮือกแล้วครับบีม ทีมงานก็ตะโกนบอกนิดเดียวนิดเดียวครับไม่รู้ว่าแรงเหลือนิดเดียวหรือว่าเวลาเหลือนิดเดียวครับ
เอาครับ บนเวทีนั้นใจจะขาดนะครับวิ่งจะเอาหมัดชนกระแทกเข้าไปเอา โอ้โหแล้วดูภาพ
หมดยกครับ
ยกแม
สุดท้ายครับดูภาพสุดท้ายครับ
่ โอ้โห
แม่ยืนกอดกันกลมปานคู่รักเลยครับ
เลยครับโอ้โหพี่ก็หมดผมก็หมดนะ คือถือว่าวันนี้เนี่ยเขามาพิสูจน์ตัวเองนะครับ โอ้ที่เขาทำได้ขนาดนี้จากการชกมวยครั้งแรกเนาะ
ครับ
No pain, no gain, I'm a champion. More pain, more fame, I'm a champion. Here I come, I'm the king of the ring. Idol, idol. Here I go, I ain't stop by nothing. Idol, idol. No pain, no gain, I'm a champion. More pain, more fame, I'm a champion.
นะครับผมยืนยันผู้ชนะสีขาวครับผมแบรนด์เด็กเหน่อ
บนเวทีจะโดนซัดไปกี่นับจะรับไม่พักจะลุกขึ้นสู้เดินหน้าฉัน with the gut and with the heart จนกระปั้นกูถูกชูจะแจ็บจะฮุกจะ uppercut
สุดยอดเลยครับทั้งสองคน
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยครับ
นำใจนักกีฬาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับทั้งสองคนสู้กันมันมาก
สุดยอดครับตอนนี้เราขอให้ทั้งคู่ได้พูดความในใจกันนะทั้งสองฝ่ายจะได้ยินกันเองฮะ
เด็กๆไม่โยนกูเป็นไอดอลเป็นยูทูบเบอร์
อ้าวปรบมืออีกครั้งให้ทั้งคู่ครับ
แล้วทาง Ring Girl จะมอบเข็มขัดให้เลยครับ
คราวนี้กูเอาจริงไม่สนว่ามึงเป็นใครจะวัดกูไหมกูทำจริงรักครั้งดังเมื่อไรมึงเจอกูได้ที่บนริงประเคนทั้งซ้าย
รับมอบเข็มขัดครับผู้ชนะ
และมึงก็อาจจะคิดว่าชีวิตพวกกูมันง่ายแค่ทำคลิปไปวันๆในสักใครๆ
วันนี้เข็มขัดมาคาดเอวแล้วเรียบร้อยเป็นความฝันที่ยาวนานแน่นอนวันนี้มีอะไรอยากบอกผู้ชมทางบ้านและทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยครับ
ขอบคุณครับที่มาดูรายการนี้นะครับขอบคุณ รายการนี้ให้หนูได้ร่วม สนุก เหนื่อย แล้วก็
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหายใจกันนะไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หนูมาต่อย มวยนี้เพื่อการกุศลให้กับ ค่ายที่เล็กๆกำลังเปิดด้วยครับ แล้วหนูขอบคุณ ค่ายซิดมวลชัยขอบคุณโกขอบคุณพี่ดีเอ็นตัวผอมๆเล็กๆด้วยครับ ที่สั่งสอนสั่งสอนหนูให้หนู
อ่ะเชิญยืนครับยืนครับนี่ปรบมือด้วยครับนี่
เข้าเป็นอาจารย์ที่สอนดีมากๆครับ ซึ่งจะชวนกินกันบ่อยหนูเลยเป็นสภาพแบบนี้ไง แล้วก็ขอบคุณพี่แมมนิก ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ครับก็ ฝากถึงคนที่อ่อนแอนะครับ แข็งแรงไหมเหมือนกันครับผมยัง อ่อนแอจะล้มจะเป็นจะตายชนะเขา ลูกก็จะล้ม เขายังยืนได้อยู่เลย ขอบคุณครับด้วยการให้หนูร่วม ทำการกุศล ขอบคุณมากครับ
ช่วยปรบมือหน่อยลมจะหมดอยู่แล้ว
สุดยอดไปเลย
ชนะแบบลมจะจับเอา
เดี๋ยวเรามาฟังจากมุมแดงนะครับเป็นยังไงบ้างในการชกวันนี้นะครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยนะขอบคุณพี่เน้นนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่โจนะครับที่จัดรายการนี้ให้พวกผมได้มาท้าทายตัวเองนะครับก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ขึ้นเวทีก็บอกตามตรงว่าเหนื่อยกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยครับขอบคุณโค้ชนะครับขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาเชียร์นะครับก็ รู้สึกเป็น เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากในชีวิตเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ ครับ
สุดยอดขอเสียงอีกครั้งหนึ่งเลยครับทั้งสองคน